ผมตื่นสาย วันนี้ผมตื่นสาย ป้าม สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบแปด นะครับ วันนี้เข้าสู่วันที่ สิบแปด แล้ว โอ้โห ดูดิ แดด ดูแดดดิ ดูแดด อย่างร้อนครับ อย่างร้อนเลย อย่างร้อนเลย <laughs> ทำไมผมเองต้องออกมาตอนร้อนๆอย่างนี้ ผมตื่นสาย วันนี้ผมตื่นสาย โอ้โห ก็เลยต้องมาตากแดดแบบนี้นะครับ จริงๆวันนี้วันเสาร์นะ ผมเองก็คิดว่าแบบ เฮ้ย หยุดพักดีกว่า เออ ดีไหม หยุดพักดีกว่าอะไรเงี้ย อืม แต่แม่ง พอก้าวเข้าสู่วันที่สิบแปดเนี่ย ความรู้สึก เอ๊ะ มันจะดีเหรอ เอาออกไป ไปรอบหนึ่งก็ยังดี อ่า เพราะว่าผมไม่ได้เน้นอะไรอยู่แล้ว สุดท้ายครับ พอผมออกมาจริงๆอ่ะ ผมได้ทั้งหมด สี่กิโลนะ เออ เออเว้ย ให้แต่เราเอาตัวเราออกมา แต่มันก็ไม่ควรเป็นเวลานี้นะ ร้อนเกิน แล้วก็ควรปรับเวลาตื่นให้ได้ <laughs> เมื่อคืนดึกไปหน่อยครับ ก็นอนดึก มัวแต่ดูหนังทำนู่นทำนี่นะครับ อืม มันก็เลยดึก ก็ยังไงครับ ก็ยังฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ มาออกกำลังกายด้วยกัน อ้าว แล้วกูจะยืนพูดตากแดดทำไมวะเนี่ย ร้อนชิบหาย เออ อ้าว เดี๋ยวใกล้จบคลิปละ ก็ขอชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ เหมือนเดิม มาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมออกคนเดียวแม่งโคตรเหงา <laughs> มาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับ สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง โย โย โย